สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับหรือว่าเสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แบ่งปันนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลังที่สองนะครับเป็นลังที่สองลังแรก ที่อัดคลิปไปที่แรก หมดนะครับอันนี้เป็นลังที่สองนะครับ ผมเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม นี่นะครับเป็นกล่อง PSGA นะครับผมนี่นะครับ เป็นงานของพี่เอพุทธศิลป์นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งกล่องมี12รุ่นนะครับข้างในนะครับหนึ่งกล่องนี้มี12รุ่นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เป็นกล่องการันตีนะครับกล่องเซอร์นะครับการันตีพระแท้นะครับ การันตีด้วยพี่ป๋องสุพรรณนะครับผมนี่นะครับ หน้ากล่องนะครับเป็นการันตีนะครับคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นี่นะครับ หนึ่งกล่องลุ้นพระ12เหรียญนะครับ การันตีเนื้อเงินในลังนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ12ลุ้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขออนุญาตเทนะครับ ขออนุญาตเทนะครับ นี่นะครับ พระเลยนะพี่พระเลย ขออนุญาตพระนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม ลุ้นละ1,900นะพี่ ลุ้นละ1,900นะครับตลับละ1,900นะพี่นะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง ID Line นะครับกับเบอร์โทรนะครับอยู่ใต้คลิปนะพี่นะ นี่นะครับ ขออนุญาตติดเบอร์เลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับทักไลน์เลือกเบอร์ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผมติดเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับผม การันตีเนื้อเงินไตรมาส63นะครับ แล้วก็ลุ้นเสมา8รอบ ครับ ลุ้น เสือคาบแก้วนะครับผมนี่นะครับ การันตีด้วยกล่องเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องครับ ขออนุญาตติดเบอร์แป๊บนึงครับ ครับผม มีทั้งหมด12ลุ้นนะครับผมนี่นะครับ มีทั้งหมด12ลุ้นนะครับผม กล่องด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ กล่องด้านนอกจะเขียนว่าคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับตลับเซอร์พระแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ในกล่อง มีพระหนึ่งรุ่นเป็นตลับเซอร์แบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นตลับตัวอย่างนะครับ จะแพ็คซีลอย่างนี้เลยนะครับ ลุ้นพระด้านในว่าจะได้แบบ พิมพ์ไหนนะครับผมนี่นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับผม ลุ้นละ 1,900 บาทนะครับพร้อมโอนส่งฟรี เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ